เรียบร้อยไปครับ เรียบร้อยไททัน Slayer ไปอีกตัวหนึ่ง Beyond Godlike กันไปโอ้โห สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูเจ้าลูชาดอร์หม้อไฟแล้วก็ลูกซองกันนะ มารอบนี้ครับผมลูชาดอร์ของผมตันแล้วเย้ <laughs> อ่านี่เลยครับผมตอนนี้นะลูชาดอร์ของผมเนี่ยเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนะนี่เลยรายละเอียดต่างๆก็ดังนี้เลยครับผมพลังชีวิตอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ นะแต้มป้องกันครับผมอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแต้มแล้วก็ความเสียหายจากการกระโดดเข้าไปกระทืบใส่เนี่ย สามหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ครับผมแล้วก็ลดเปอร์เซ็นต์ความเสียหายของแถบเทานะคือแถบเทาเนี่ยมันจะขึ้นช้า กว่าปกติเนี่ย สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับผม speed อยู่ที่ สี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมงเท่านั้นเองโอ้น้อยมากๆถือว่าช้าเลยนะผมแล้วก็ เวลากระโดดนะผมมันจะบล็อกความเสียหายที่เข้ามา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่านั่นแหละครับผมลูชาดอร์หนึ่งร้อยห้าสิบมันจะเป็นแบบนี้เลยอ่าส่วน Cinder นะครับผมหรือปืนหม้อไฟของไททันนะ damage จะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ครับ อ่ะยิงกันยาวๆเลยแล้วก็ลูกซองนะครับผมจะอยู่ damage จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปด ซึ่งลูกซองเนี่ย damage ของมันจะไม่ใช่แค่นี้เน็ตๆนะมันจะแบบเป็นลูกซองเม็ดละเอียดละเอียดเป็นลูกปลายยิงออกไปครับผมก็ไอ้ลูกปลายลูกนึงเนี่ยมันก็จะหนักไอ้มันก็จะยิง หนึ่งพันห้าร้อยแปด ครับ ไอ้ปืนลูกซองไททันผมว่ามันน่าจะมีประมาณห้าสิบนัดนะห้าสิบลูกปลายนะอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับผม อ่าส่วนโมดูลนะครับจะใช้ไททัน Anti Control สองอันเลย แล้วก็ Cannibal Reactor ครับผมเอาไว้ยิงไททันหนักๆสองอันเลย โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าเจ้าลูชาดองหม้อไฟของผมเนี่ยมันจะเล่นโหดสักแค่ไหนครับผมไปกันเลยว้าว มาไม่ได้ไม่ได้นะไม่ได้นะ โอ้โหมันเนียนการใหญ่เลย อะไรกันเนี่ยเยอะแยะไปหมดหึ หึหึหึเป็นอะไรมากไหมบอกหมอสิ มามาเรียบร้อยไปแหม ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ burn burn จากฝั่งนี้ก่อน โอเคน่าจะติดร้านแล้วนะ <laughs> มาครับผมเราก็จะมา ระเบิดระเบ้อตรงนี้กัน โอ้หมูมีหมูเมตรเมตรเมตร เรียบร้อยเรียบร้อย มา โดดก่อนเลย ว้าวว้าวอ่ะฮิวก่อนจ้ะ โอ้โหเต็มไปหมดเลย มามา โอ้โห คึกคืนคึกคืนตรงนี้คึกคืนมาก ว้าวว้าวอย่าฮิวก่อนฮิวก่อน อุ้ยกระทิงด้วยอ่ะ เยอะแยะมากๆอ่ะ โอ้โหโอ้ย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 โดนล็อกเหรออ๋อ reflect นี่หว่าล่ะผม มังกรมามังกรมา มีไหนอีกมีไหนอีกโอ้โหทางนู้นเต็มเลย ว้าว ไปแล้วครับผม ปึ้งเข้ามา burn เข้าไป burn เข้าไป โอ้โหโอ้โหคึกคึก อ่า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 ฮิวเลือดให้เพื่อนเราก่อน อืมโอ้โหแบบกระสุนมันไม่ยิงสักทีแบบ reload นั่นน่ะ ไป ป้าบเขาให้อ่า burn burn ไม่รอดนะครับผม เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง kill นะ ไปเสาบ้านกันเลยดีกว่านี่นี่อุ้ยอุ้ย เสียใจด้วย มีกันล็อก เราต้องไปบนเนินนะถ้าเกิดโดดตรงนี้ติดแน่ๆเลยครับผม นี่โอ้โหโอ้โห เข้าเนื้อจะจะเข้าเนื้อกันจะจะ มามา มาเด้มาเด้ เดี๋ยวก่อนครับผม refresh ก่อนแป๊บหนึ่งเอาเอาเลือดคืนก่อน รอ skill ด้วย reload กระสุนด้วยโอ้สารพัดเลย <laughs> ไปแล้ว ว้าวนี่ก็เอเลบัสอีกนะเยอะจังเอเลบัสเนี่ย เรียบร้อยไปเรียบร้อยไป heal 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 refresh กันไปครับผม ปึ๊บโดดแล้วโดดใส่แล้ว โอเคติดล้ายกันไปครับเดี๋ยวเราลองหมิงก่อนนะ เมตรเมตรเมตร มา มาฮิวฮิวฮิว เรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับ deflect ก่อนโอ้โห เหตุการณ์ตัวแดงแล้วอ่ามา ก๊อตไลท์กันไป ฮิวก่อนฮิวก่อนมา มาเอ้าตัวแดงตัวแดงตัวแดงใส่ตัวแดงใส่นะ อ่าเหลือกี่วินาทีเรียบร้อยไททันสเลเยอร์ครับผม เรียบร้อยโล่งโล่ง มาเกิดไหมเกิดไหม เกิดไหมเอ่ยเกิดไหมเอ่ยเรียบร้อยครับหมดยาว สุดยอด มาดูสกอร์หน่อยสิครับผมไปลุยถึงบ้านขนาดนี้นะ แม่ เราใจโคตรโอ้ยเจ็ดล้านแปดครับผมสิบสี่คิวห้าสาวว้าว <laughs> ฮะ ไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ยอมไม่ยอมละเสานี้นะ ปะโถปะโถอ่าเดี๋ยวเราแอบเข้าหลังบ้านเขาเลยดีกว่า ไปเผาเขาหลังบ้านเลยอ่าแต่รอสิบสามวินาที เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเด้ มามาครับเดี๋ยวเราจะกระโดดไปต่อบ้านกันอันนี้น่าจะเป็นไททันเลยนะเนี่ย มาดูกันครับผมว่าจะรอดไม่รอดเนี่ยฮะ โอเคเดี๋ยวรอมูลเมสลงก่อนครับ ซึ่งน่าจะใกล้ลงแล้วล่ะ ไปเลยลุย ปึ้งเข้ามาหูยดีดีของแรงของแรง ว้าวว้าวว้าวเขา reflect แล้วอะเอาแล้วสวยแล้วผม หลบก่อนจ้าจะได้โดนแค่ตัวเดียว เรียบร้อยไปอีกหนึ่งเรียบร้อยไปอีกหนึ่ง แน่แน่ฟ้าเหรอฟ้าเหรอ burn ครับ burn เข้าไป burn เข้าไป เรียบร้อย triple kill ไป โอเคไอ้หมึกไอ้หมึกนะไอ้หมึกนะ เป็นเลียเหรอเอ้าระเบิดตัวนะ มามาอุ้ยหมึกสองตัวเลยหมึกสองตัวเลย มาเขามีฮิวเลือดตัวเองไงไม่ต้องเป็นต้องง้อหมึกไง เรียบร้อยไปครับ เรียบร้อย Titan Slayer ไปอีกตัวหนึ่ง Beyond Godlike กันไปโอ้โห โอ้โหตัวอะไรเนี่ยแนนแนน Living Legend กันไปครับผม ว้าวสุดยอดไปเลย เอลิสเอลิสนะ โบะเข้าไป มา อุ้ยอุ้ยไปไหนกันหมดแล้วไปไหนกันหมดแล้วมาติดร้านแล้วครับ แทงมาแทงมาพี่ไม่อยากไม่หวั่นไม่หวั่นค่ะ ไม่หวั่นหรอกไม่หวั่นหรอก Beyond Godlike กันนี่ Legend กันไป Living Legend มาผมเอาเสาขึ้นก่อนไป เมนเดอร์เมนเดอร์ โอ้โห โอ้โห มามา โอ้โหว้าวว้าวหนูผีหนูผี อาชาชาชาอ่าโอโรจิครับ เผาไปเผาไปอยู่ในวงไฟมา ฮิวก่อนอ่ะเลือดเต็มอยู่จะฮิวทำไม โอเคเดี๋ยวไปเสากลางครับ ไปเลยวู้ฮู้ บึ้ม ติดร้านยังเนี่ยเราอ่ะ โอเคติดร้านแล้ว อืมไม่ทันมันอ้าวเรียบร้อยคิวเอาตัวลูกหลงอ่ะนะ เอ้ยอ่าอ่ามามานี่ครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะ เฮ้ยหายตัวไปไหนอะ อ๋อมาเสานี้มาเสานี้เราไปช่วยเพื่อนเสานี้กัน ว้าว โอเคเรียบร้อยครับผม โอ้โหนะ วันนี้ลูชาดอร์เราโหดนะ <laughs> สุดยอดไปเลย อือหือเนี่ยถ้าแบบเป็นโหมดยึดของเนี่ยผมมันแบบไปเกิดที่เสาไปอยู่เสาบ้านเขาแบบเผาคนที่เกิดเผาตัวที่เกิดเผาตัวที่เกิดมาอย่างเงี้ยโอ้โห สิบเอ็ดคิวอ่ะว้าว <laughs> บ้านเขานะ ไปแลนไปแรน ยาฮู อ้าวชนกันอีกชนกันอีกนะ โอเค มา ลูชาดอร์มา มาอู้ยนุ่มนุ่มนุ่ม มาครับผม เรียบร้อย Titan Slayer กันไป ว้าวทางนู้นโคตรเยอะเลยอะ มาโคตรมันแน่ๆครับผมเราจะต้องเกิดความมันกัน แน่นอนไปกันเลย วับนี่มาอยู่ข้างหลังตรงนี้เลยนะ มาฮิวก่อนเลย อาเธอร์กับอาเธอร์เด้มา มาจะวนทำไมอาเธอร์เราเป็นไฟนะ <laughs> วนแล้วมันจะได้อะไรขึ้นมา เรียบร้อยไป Titan Slayer กันไป โว้โว้ดียกโดดก่อนครับผมยิงไอหมิงก่อนแล้วกัน ฮิวก่อนด้วย อ้าวตัวแดง บึ้มเข้าไปบึ้มเข้าไป เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมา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 โอ้ยเป็นเลี้ยเป็นเลี้ยฮิวก่อนทันไหมเนี่ย ทันไม่ทันแล้วแต่ก็ชนะไปครับผม yes วู้ ลูชาดอร์โคตรมัน ไปแต่ว่า <laughs> กว่าจะถึงไงมันไม่ใช่ลุยจุดนะที่มันเกิดได้เลย มันก็ต้องค่อยๆเดินไปก่อน ด็อกแดกด็อกแดกไป เนี่ยเราขึ้นเนินครับผมเดี๋ยวเราก็ไปโดดบนเนินกัน โอเค เราวันนาจะไปรอดยังไงล่ะฮะ อยู่ท่ามกลางวงไททันขนาดนี้นะ นั่นแหละ ว้าวว้าวฝั่งนู้นไททันเยอะมากเลยนะ แต่ฝั่งเราไม่มีหมอไงไปครับลุยกันดีกว่าเน้นเอาฮา มา อุ้ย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 อยู่อย่างนี้เลยเหรอ โอเค อ่า burn ไปฮิวก่อนฮิวก่อน ฮิวมา reflect ไหวไหม reflect ก็ยัง reflect ก็ยัง Titan Slayer ไป แมงป่องน้อย จะเอากับพี่บ้างงั้น มามามาเอาเสาก่อนแล้วครับ ปึ้งเขาให้ปึ้งเขาให้เลยอุ้ยชลังก้านะ หลบก่อนนะ โอเคครับอุ้ยชลังก้าช่วยเราด้วยไงแต่ว่าก็แค่ไม่ได้เสานะ โยนใส่หูโยนแมงปองแมงปองเดี๋ยวรอก่อน เอาเสาก่อน เดี๋ยวเราไปเล่นชลังก้าดีกว่า หมั่นไฟเล็กน้อย โอเคใส่แดงอีกไม่ใช่ปัญหาจ้า เราไม่หวั่นครับใส่แดงแค่นี้ไม่ใช่ปัญหาหิวเลือดได้ เรียบร้อยเรียบร้อยเมิกเมิกเมิกใช่ไหม หลบไปก่อนหลบไปก่อน ไปก่อนครับผมเราต้อง มันก็น่าจะโอเคนะตานี้นะ ที่มีโลกี ไม่ได้เลยครับผมตัวนี้นะ นะนะแต่ว่ามันยึดทองไง โอเค น่ะมันมาปลดเสาเฉยๆเว้ยเฮ้ย มา มา โอเคอ้าวอ้าวเดินเพลินเลยลงกด <laughs> เรียบร้อยครับผมชนะไป กลับมาลงจอดกันแล้วเป็นยังไงกันบ้างกันเพื่อนโหดขนาดไหนโหดไหม โหดมากๆเลยนะอ่านี่ขนาดแบบไม่ได้ใช้ผมเปลี่ยนไอ เอาไอ้ Cannibal Reactor มาใส่แทนนะ ใส่แทนเจ้าตัวอันนี้ครับผม ใส่กับไอ้ Reactor ธรรมดาซึ่งเจ้าตัว Reactor ธรรมดาเนี่ย มันจะยิง หุ่นทุกตัวยิงแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมยิงทั้งหุ่นเล็กก็ยิงแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไททันก็ยิงแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะแต่เจ้าไอ้ Cannibal Reactor เนี่ยมันจะยิงไททันแรงอย่างเดียว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมสองอันก็คือจะยิงแรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นครับผมหุ่นเล็กเนี่ยมันก็จะแบบ มันก็จะยิงเข้าน้อยหน่อยถ้าเกิดเราใส่ไอ้ปลาดาวนะแต่ว่าผมว่าไอ้ตัว damage pure ๆจากอาวุธนี่ก็เพียงพอสำหรับหุ่นเล็กเลยนะผมว่าทั้งลูกซองทั้งเจ้าซินเดอร์ครับผม ก็เพียงพอแล้วผมก็เลยลองเอาไอ้ปลาดาวมาใส่สองตัวดูเลย โหจริงๆนะอย่างที่เพื่อนๆเห็นไปครับผมมันแบบ กระโดดเข้าไปกลางรูแล้วก็เผาตัวรอบๆได้นะเพราะฉะนั้นครับผมผมว่าเจ้าซินเดอร์เนี่ยหรือไอ้ลูชดอร์เนี่ยมันเหมาะกับเจ้าซินเดอร์มากๆเลย เดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆมีซินเดอร์อันเดียวอย่างเงี้ย ถ้าเกิดมีลูชดอร์หรืออะไรเงี้ยเพื่อนๆก็ติดลูกซองสองอันกันได้ครับผมเป็นลูกซองเล็กหนึ่งอันลูกซองใหญ่หนึ่งอันแล้วก็เป็นซินเดอร์ครับผมเอาไว้เผาตัวที่เราไม่สามารถยิงได้เช่นโอโรจิหายตัว หรือไม่ก็ฟาร์ฟที่บินอยู่บนหัวเราอย่างเงี้ยผมมันก็จะสามารถทำ damage กับศัตรูพวกนั้นได้เลย นั่นแหละครับผมแต่ถ้าเกิดใส่สองอันอย่างนี้มันก็ทำ damage ได้เร็วขึ้นใช่ไหมส่วนมากเนี่ยมันจะแพ้พวกตัวที่ยิงไกลๆหรือว่าไอ้ตัวที่หายตัวอะไรอย่างนี้ครับผมมันเป็นจุดอ่อนเลยเพราะว่า เวลาอยู่ข้างบนเนี่ยโรโรจิเงี้ยเยอะเยอะมากๆเลย อย่างโลกิอย่างเงี้ยมาแย่งเสามาป่วนเสาเราเราก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมถ้าเกิดเราไม่มีโมดูล ไอตาทิพย์หรือว่าเจ้าหม้อไฟครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนมีสักอันหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆอัพมาใส่ มันจะ work มากๆเลยนะ จริงๆมันจะจัดการตัวป่วนได้ดีมากๆเลยครับผมอ่า แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้าลูชาดอร์เซตนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมแหมตอนนี้ตันแล้วอะไรอะไรมันก็ดีเนาะ <laughs> โอเคผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายวู้ฮู้ ลูชาดอร์